ครับก็ออกเดินทางจากอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มุ่งไป คลองลำงูเอ้ยลำคลองงูนะครับ เดี๋ยวบรรยากาศทางเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะถ่ายภาพออกมาเป็นระยะระยะนะครับ ตรงนี้วิวสวยดีครับเป็นทางลง ก็จะมีบ้านพักอยู่อ่า จากจุดนี้ไปถึงอุทยานแห่งชาติ ถัดไปนะครับ ก็สามสิบแปดกิโลแต่สามสิบแปดกิโลเนี้ยแมปแผนที่บอกว่าใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงสิบหกนาทีเลย อ่าก็แสดงว่าทางน่าจะโหด ค่อนข้าง ค่อนข้างโหดนะครับเพราะเมื่อเช้าก็คุยกับเจ้าหน้าที่ที่อยู่อุทยานแห่งชาติตรงนี้ก็เขาก็บอกว่า ให้อ้อมเลยนะเขาบอกว่าแนะนำว่าขี่ย้อนกลับไปทางเอราวัณไปออกไซโยกตรงนู้น ดีกว่า อ่าตรงนี้คือจุดที่เราเข้ามาเมื่อวานแล้วเราเลี้ยวซ้ายเข้ามานอนพักที่อุทยานที่นี่แล้วหลังจากนั้นเลี้ยวซ้ายเนี่ย เราจะไปเห็นบอกว่าแพขนานยนต์ ครับก็เป็นทางนี้ ไม่แน่ใจบรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ โอเค เรียบร้อยเป็นทางลูกรังนะครับ ไอ้ยา ขออย่าให้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเลยนะครับขอร้อง โอเคเราจะไปเรื่อยๆเราจะไม่ฝืน แรงโน้มถ่วงของโลกเหรอ เอ้ยเราต้องฝืนแรงโน้มถ่วงของโลกสิ แต่เราจะไม่เน้นทำเวลา นี่เจอรถกระบะคันหนึ่งละ ก็สำหรับคนที่ไม่ชอบทางแบบนี้ก็ต้องย้อนออกไป ทางเอราวัณทางไซโยกทองผาภูมิแล้วก็วกกลับมาอีกด้านหนึ่งนะฮะ แต่ทางนี้จะค่อนข้างเร็วเพราะมันใช้ระยะทางประมาณสามสิบกว่าโล แต่ถ้าอ้อมนี่ผมว่า มีหกสิบเจ็ดสิบโลได้นะครับ แล้วแต่ ความสะดวกสบายใจของท่านเลยแล้วกันนะฮะ มาทางแบบนี้ผมนึกถึงภูเตย ทางขึ้นไป ศาลเรดาร์เอ้ยศาลเราด้าที่เครื่องบินตกนะฮะเนี่ยลักษณะคล้ายๆแบบนี้เลย แล้วก็ไป ป่าสนสองใบนะครับ แต่รู้สึกทางนั้นจะเป็นหินก้อนใหญ่ๆมากกว่านี่ยังดีหน่อยยังเรียบๆไม่เป็นร่องลึกเหมือนที่นู่น แต่ถ้าฝนตกที่นี่น่าจะเอาการเหมือนกันเลยนะ โอเค เข้าใจน้องที่อยู่เซเว่นละ ว่าทำไมบอกว่าอย่ามาเลยพี่ มันน่ากลัว ก็น่ากลัวจริงๆอะครับ น่ากลัวจริงๆครับถ้ามาดึกๆนี่ เอ่อไม่รู้ว่า สัตว์ป่าอะไรจะลงมาหาของกินแล้วก็มาเจอชะงักกับเรานี่หรือเปล่า โอ้ my god วิ่งได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผมก็คิดว่านั่นแหละชั่วโมงหนึ่งตามที่ จี พี เอส บอกก็ต้องเชื่อนะครับ ไม่บ้าระห่ำขี่เร็วๆแล้วกันกลัวล้ม แปลกใจ เป็นทางลุกลังได้ประมาณหนึ่งกิโลกว่าๆก็กลายเป็นทางปูนเอ๊ะ หรืออย่างไร ไม่แน่ใจว่าทางปูนนี้จะไปยาว อีกมากน้อยแค่ไหนนะครับก็ขอภาวนาขอให้ยาวไปสุดๆเลยแล้วกัน หลอกให้เราดีใจ ปูนแป๊บเดียว ปูนครึ่งกิโล แล้วก็มา ทางลูกรังต่อลุยต่อฮะ นี่ ค่อยๆไป พอพูดถึงความเปลี่ยว ผมมากลางวันผมยังรู้สึกวิววิวเลย เข้าใจเลยครับไม่ว่าจะเป็นจาทางเจ้าหน้าที่แล้วก็น้องที่อยู่เซเว่นบอกว่า อย่ามาเลย เป็นไปได้อ้อมดีกว่า มันวิววิวจริงๆครับ เงียบสงัดเลย ตายแล้วไปทางไหนดีวะเนี่ย เขาบอกให้เลี้ยวซ้าย ขวานี่ไปไหนไม่รู้ น่าจะเป็น ป่า เราไปทางซ้ายก็ได้ตามแมป ไปได้ป่ะครับ
ได้ครับ มาจากไหนครับ
มาจากเอ่อศรีนศรีนครินทร์นะครับ
ศรีนครินทร์จะไปที่ไหนครับ
อุทยาน
อ๋อ
ลำคลองงู
ขอดูบัตรประชาชนหน่อย
อ่า
รบกวนแป๊บนึงครับ
ไม่ค่อยมีรถเหรอครับเส้นนี้
มันก็มีเรื่อย
ก็มีเรื่อยๆครับ
ผม
ๆอืม
เปิดแว่นแป๊บนึง ครับขอบคุณครับ
เคยมาบ้างไหมที่ลำคลองงู
ไม่เคย ที่แรกว่าจะมาเมื่อคืนแล้วมาถึงตรงนี้มันหกโมง เขาก็เลยบอกว่าให้นอนที่อุทยานนั้นก่อนดีกว่า
ใช่เพราะว่าช้างหน้ามันออก
อ๋อ
จริง
ออกตอนกลางคืนเหรอฮะ
ค่ำๆหน่อยออกแล้ว
อืม นอกจากช้างมีอย่างอื่นไหม
ไม่มี
เราก็กลัวมอนมอนมันหลุดออกมา
มอนคืออะไร
พวกพม่า
พม่าเนี่ย
อ๋อจริงเหรอ
มอนพม่าต่างด้าวอ่ะ
นั่นแหละผมก็จับไว้คนนึง
ฮะ
นี่เนี่ยผมก็จับไว้คนนึง
อ๋อนู่นน่ะเหรอ
ครับ
อ๋อเขาเข้ามาทางไหนอะฮะ
เดินตามทางนี่แหละตามป่านี่แหละ
อ๋ออันนี้มันติดชายแดนแล้วเหรอ
ครับก็ เขตของพระภูมิกับศรีวัดก็อยู่เลยด้านตรงใหญ่ไปหน่อยเดียว
หน่อยเดียวเองโอเคอ่ะ
ครับ
อันนี้เจ้าหน้าที่ของป่าไม้หรือว่าปกครอง
นี่ค่ะ
ของพวกผมปกครองครับ
ปกครองอ๋อ ขอบคุณนะครับ
ครับผม
แล้วนอนตรงนี้เลยเหรอฮะ
นอนนี่เลย
ครับ
โอ้โห ขอบคุณครับ โอ้ทุกท่านครับ ก็ไม่รู้เลยว่ามีด่าน <laughs> แล้ว เจ้าหน้าที่ก็น่ากลัว เห็นบอกว่ามีจับคนมอญได้ที่แอบลักลอบเข้ามานะ มันก็คุ้มนะคือความตื่นเต้นน่ะความตื่นเต้น ที่เราไม่เคยมาผจญภัยแบบนี้ทางใหม่ๆ เปิดเส้นทางใหม่ให้กับตัวเอง ทุกท่านครับ เมื่อสักครู่นี้ ชาวบ้าน จอดรถแจ้งเราว่าข้างหน้ามีช้างฮะ ก็ให้ระมัดระวังเขาบอกว่าข้ามไปแล้ว แต่พยายามขี่ระวังระวัง ก็ ขอให้ ไม่เป็นอันตรายใดๆนะครับ ชาวบ้านแถวนี้น่าจะคุ้นชินกัน ก็เลยไม่มีใครจอดหรืออะไรเลย ผมนี่กลัวเลยตามคันข้างหน้าไม่ทันเลย โอ้ my god เจ้าหน้าที่อุทยานที่นี่บอกนะครับว่าช้างที่อยู่ในบริเวณนี้ ไม่ได้เหมือนช้างที่อยู่เขาใหญ่ ที่จะเป็นที่รู้จักและคุ้นชินกับ คน ดังนั้นเมื่อเจอนี่ไม่มีใครช่วยได้นะฮะ ก็ดูแลตัวเราเองให้ดีที่สุดอย่าเข้าใกล้อย่าประจันหน้า ถ้าเจอก็หลบได้หลบไป โอเคเจอแยกนี้แหละครับที่เขาบอกว่าเป็นป้ายเล็กๆอุทยานแห่งชาติลำคลองงู ไปสามสิบเจ็ดกิโลฮะ อีกสามสิบเจ็ดกิโลเหรอ ทำไมแมปเราอยู่ที่สิบสองไอ้ย่า ทำไมทางมันให้เลี้ยวไปทางขวาจังเลย แปลกๆ ไม่แน่ใจว่าใช่ทางนี้เปล่านะ ยังไม่เห็น ป้ายอุทยานนะแต่เห็นเป็นเอ่อคล้ายๆแบบ สำนักงานเขต รักษาพันธุ์ป่า เดี๋ยวขอเข้าไปถามก่อน พอป้ายเมื่อกี้ไปอีกหลายกิโลแต่หมุดที่เราปักไว้เนี่ยมันคือจุดนี้ สำนักงานหน่วยพิทักษ์เขาพระอินทร์ หาเจ้าหน้าที่ตรงไหนวะเนี่ย เหมือนไม่มีคนเลย สวัสดีครับ อันนี้ใช่อุทยาน เอ่อลำคลองงูป่ะครับ
อ๋อตรงนี้เป็นหน่วยพิทักษ์ครับ
อืมอุทยานไปอีกไกลไหมครับ
อุทยานต้องไปอีกสิบสี่กิโลครับ
สิบสี่กิโลละ
ครับ
ที่กระเป๋าจะหลุดกัน
โอ้โห ไม่ได้เห็นเลย
เดี๋ยวตรงไปเนี่ยมาตามแนวสายไฟครับ
ครับ ต้องเข้าไปอีกป่ะ
ก็ต้องไปพักที่น้ำตกอะถ้าจะพักครับ
ทางเป็นลูกรังเหมือนเดิม
ลูกลังเจ็ดกิโลครับ
ครับ
แต่มันวิ่งไปไม่ไม่กี่กิโลมันจะเป็นคอนกรีตอยู่
แล้วก็ขึ้นมากิโล
อ๋อ มีป้ายบอกมันอยู่ซ้ายหรือขวา
มีมีครับ
มีครับมีมีป้ายเป็นป้ายปูแบบนี้นะครับ
อ๋อ พอดีปักหมุดแล้วมันมาที่นี่
ก็ตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่แล้วครับ
อ๋อ
แต่ว่ามันต้องเปิดนู่นช่วงมีนาเมษา
มีนาเมษาครับ
มีนาเมษา
แล้วเปิดจองครับอันนี้ที่เปิดจอง
อ๋อ คือเข้าเดินป่าเข้าไปนอนอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ก็เดินมานอนที่นี่ครับแล้วก็ไปเดินป่าครับ
อ๋อ
แล้วกลับมาที่นี่มีรถรับส่งครับ
ไม่ต้องเปิดก็ได้นะไม่หลงใช่ไหม
ครับ ไม่หลงครับปากก็ตกไปถ้าถ้าเปิดก็เราเลือกน้ำตกนางควรนะครับมันจะไปที่ที่น้ำตกเลยครับ
น้ำน้ำตกนางควรนะ
ใช่ครับ แล้วเดี๋ยวมันจะแจ้งทางลัดนะครับเดี๋ยวแต่ว่าเราไม่ต้องไปทางลัดนะครับ มันมีสามแยกอยู่
โอ้สิบหกกิโล
ใช่ครับเข้าถึงน้ำตกเลย
อันนี้คือคือทางลัดป่ะฮะ ระวังร้อนนะ
มันมีทางลัดอยู่เนี่ยครับ
จะให้เลี้ยวซ้ายอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ครับอันนี้เราก็ต้องไปตรงๆครับ
ไปทางตรงใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
นี่ครับเอ่อ หน่วยพิทักษ์ห้วยเสือแล้วก็น้ำตกนางควรครับ
ครับขอบคุณ
ตรงนั้นเป็นจุดกลางเต็นท์ครับ
ไม่กี่กิโลนะแต่โหโคตรเหนื่อยเลย
ตรงนี้เนี่ยครับ
กว่าจะมาผมมาจากตรงเขื่อนศรีนครินทร์นะ
อ๋อมาทางห้วยแม่ขมิ้น
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
เอ้ยแมปบอกให้ตรงไป แต่ป้ายบอกให้เลี้ยวขวาจะเชื่ออะไรดีอะ เชื่อป้าย โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงทางแยกละ เรามาจากถ้ำเสาหินเนาะ ขี่มา น่าตกใจครับ ป้ายอุทยานบอกให้เลี้ยวขวาแต่ จี พี เอส ให้ตรงไปผมก็เลยตัดสินใจเลือกตามป้ายดีกว่าโอ้โหทางเมื่อสักครู่นี้ลำบากมากเลยพอมาถึงแยก พอคุ้นๆแล้วเจ้าหน้าที่ที่ อช สินเอ่อเขื่อนศรีนครินทร์เนี่ยบอกว่าถ้าเจอแยกเนี่ยให้เลี้ยวซ้าย พอถ้าขวานี่ไปทุ่งใหญ่นเรศวรนะครับก็ไปเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับทุ่งเสือโทนนะ อันนี้เดี๋ยวเราไปเลี้ยวซ้ายต่อเลย ไปทางน่าจะดีแล้วเมื่อกี้เจ้าหน้าที่บอกว่าทางดี ลุ้น แมปบอกว่าอีกสิบสามกิโลจะถึง โอเคครับ มาถึงแล้วนะครับ อุทยานแห่งชาติ ลำคลองงู จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นอุทยาน รองสุดท้ายที่เราจะไปประทับตานะครับ ที่แรกว่า จะรีบมาแล้วก็จะรีบไป เขาแหลม โอ้ทางโคตรไกลมากเลย เมื่อสักครู่นี้ระหว่าง ขี่เข้ามานะครับ เราก็พยายามจะถ่ายวิดีโอ แต่ไม่แน่ใจว่าแบตเตอรี่ ตัวกล้อง GoPro หมดไปตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ ก็ มาถึงนี่แล้ว แอบบอกว่า ยากมากนะครับ กว่าจะมาถึงตรงจุดนี้ เว้นแต่ท่านจะยอมอ้อมขี่ไกลสักนิดนึงนะครับ มาทางเขาแหลมแล้วค่อยมาอุทยานแห่งชาติลำคลองงูนะครับ แต่จุดนี้คือ ตรงด่านนะเขาก็จะมีการเก็บค่าผ่านทางเอ่อค่าบริการนักท่องเที่ยวเข้าไป แต่ผมคงไม่ได้นอนที่นี่ครับ เมื่อสักครู่นี้เอามือถือขึ้นมาว่าจะดู จี พี เอส นะครับ เขาบอกว่าที่นี่ไม่มีสัญญาณเลย และร้านค้าอะไรต่างๆก็ไม่มีเลยนะครับ ก็ถ้าไม่ได้เตรียมอะไรมาก็ต้องออกไปซื้อก่อนแล้วค่อยวนเข้ามา ดังนั้นเรานอนไม่ได้ครับ เพราะถ้านอนนี่ที่คนที่บ้านนี่เป็นห่วงแน่เลย ไม่ได้แจ้งอะไรก่อนว่าจะมาจุดที่ไม่มีสัญญาณ แต่อย่างไรแล้วนะครับ เราก็มาพิชิตจนสำเร็จแล้ว จะได้นอนหลับสักทีนะครับว่าเฮ้ยเราพยายามจะไปอุทยานให้ครบแต่ละจังหวัด โอเคครับสำหรับ อุทยานนี้ ก็มาประทับตาอย่างเดียวแล้ว เดี๋ยวไปต่อกันที่ป้อมปีหรือว่าอุทยานแห่งชาติเขาแหลมกัน แล้วเจอกันครับ